ความหมายเลข 1991 นะคะ คือดิฉันก็เคยได้ลงคลิปเกี่ยวกับเลข 1991 โดยละเอียดไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเพิ่มเติมละกันนะคะ เป็นการทวนความจำของเลขนี้ เลขนี้เนี่ยโดยคำพยากรณ์ทั่วไปค่ะ ก็จะหมายถึงเลขที่ทำให้โด่งดัง มีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่รู้จักในหมู่กว้าง ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นจุดสนใจ มีคนมองเห็น มีคนพูดถึงนะคะ ส่วนในเรื่องของอุปนิสัยค่ะ ก็มักจะเป็นคนที่ชอบความโดดเด่น ชอบเข้าสังคมนะคะ เป็นคนที่รักการพัฒนา รักความก้าวหน้า เติบโตได้เร็วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทันสมัย วิสัยทัศน์ดี มองการไกล ชอบการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติให้ดีขึ้น บุคลิกลักษณะของคนเลขนี้เนี่ยจะดูค่อนข้างเป็นผู้นำ แต่งตัวดูดีภูมิฐาน สง่างาม วางตัวในสังคมได้ดี วางตัวอย่างมีเกียรตินะคะ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีมากๆ คนเลขนี้นะคะ มักจะได้รับโอกาสพิเศษพิเศษนะคะ มักจะถูกเลือกให้ทำอะไรอะไร หรือว่าให้โชว์ศักยภาพมากกว่าใคร เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถดึงดูดสายตาผู้คนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่มีสปอตไลท์มีกล้องจับตลอดเวลานะคะ หรือว่ามีเครื่องขยายเสียงเนี่ยติดตามตัวไปด้วยทุกที่นะคะทำให้คนเลขเนี่ยเหมือนไม่ว่าจะขยับเขยื้อนหรือทำอะไรเนี่ยก็จะดูเด่นไปหมดเลย เลขนี้มันเป็นเลขของแสง มีลักษณะคล้ายๆกับว่าเขาเรืองแสงได้ สมมุติว่ายืนกันแบบ10คน20คนเนี่ย คนเลขนี้ก็จะดูเด่นดูกระโดดออกมานะคะ หรือจะเรียกว่าคนเลขนี้ค่ะ เขามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คนอื่นดูมองก็ว่าได้ เขาเป็นคนที่มีแสงได้ด้วยตนเอง โดยที่เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งแสงจากใคร และในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นคนที่ให้แสงหรือว่าให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นด้วยซ้ำ คนเลขเนี่ยเขาจะตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง มันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้คนอื่นเนี่ยทำลายเขาได้ยาก ฆ่าก็ยากหยามก็ไม่ได้
ทีนี้การมีแสงหรือว่าการเรืองแสงของเขามาจากไหนนะคะ อันนี้ดิฉันก็ไม่ได้กล้าฟันธงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นแสงอะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าไส้ในเขาคืออะไร เพราะว่าแสงมันกลบไส้ในของเขาอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดกันในเรื่องของวิถีพุทธนะคะ ที่ว่าสาเหตุที่ทำไมคนคนหนึ่งถึงเด่นดังได้นะคะ ก็จะมาจากการที่เราอาจจะเคยทำบุญในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเคยสร้างชื่อเสียงให้กับแผ่นดิน สร้างชื่อเสียงให้กับศาสนา รวมไปถึงการทำบุญด้วยแสงสว่าง ด้วยเทียน ด้วยตะเกียง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญด้วยเสียงนะคะ เช่นการถวายระฆัง หรือการทำบุญที่ทำให้คนหมู่มากได้รับประโยชน์ อีกข้อหนึ่งที่คนเลขนี้มีนะคะ คือเขาเป็นคนที่ปรารถนาสิ่งใดอย่างแรงกล้า แล้วมันจะเป็นแบบนั้น คือคนเลขนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่มีความศรัทธาต่อตนเองสูงมาก แล้วคนที่มีความศรัทธาต่อตัวเองสูงมากนะ เวลาที่เขาคิดอะไรหรือว่าเชื่ออะไรอะค่ะ เขาก็จะมีความศรัทธาต่อความเชื่อของเขาสูงมากเช่นกัน พอเวลาที่เขาตั้งความปรารถนาอะไรอะค่ะ เขาจะเชื่อแบบ 100% เลยว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น เขามักจะมีแต่คำว่า ทำได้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  หรือว่าต้องได้ต้องได้ต้องได้ แบบนี้ตลอดจนกว่าเขาจะได้มันมา เขาจะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ในหัวของเขาเลย มันเหมือนกับประมาณว่าคนอะไรเนี้ยค่ะ เขาจะใช้การ manifest แต่การ manifest ของเขาว่ามันจะเป็นการ manifest แบบใช้พลังจิต ไม่ว่าเขาปรารถนาอะไร บางครั้งที่บางทีเนี่ยมันดูแล้วเหมือนกับมันไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็สำเร็จได้
เลขนี้นะคะก็จะดูเป็นคนที่เพียบพร้อมดูครบองค์นะคะ ดู perfect ทั้งดูสวยดูรวยดูเก่ง ดูมีความสามารถนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนดีมีน้ำใจด้วยนะคะคนเลขนี้มักจะมีโอกาสเข้ามาเสมอๆนะคะ แต่ว่าเขาจะสามารถรักษาโอกาสเอาไว้ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเล็กเนี่ยเขามีของหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวจริง เขาเป็นคนที่มีของนะคะ เขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเนี่ย แน่นอนว่าโอกาสเข้ามาเนี่ย เขาก็สามารถที่จะคว้าเอาไว้ แล้วก็ทำให้เขารุ่งเรืองได้ง่ายกว่าใครๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเขาเนี่ยมีโอกาสเข้ามา แต่ว่าเขาไม่ได้มีความสามารถหรือไม่ได้มีของจริงๆเนี่ย โอกาสนั้นมันก็อาจจะหลุดลอยไปได้เช่นกันก็สรุปนะคะว่าถ้าเกิดคุณใช้เลข 1991 เนี่ยสิ่งที่ต้องทำนะคะก็คือการอย่าหยุดพัฒนาตนเอง ให้เตรียมความพร้อมไว้เสมอๆทั้งกายและใจสติปัญญาศักยภาพความสามารถนะคะ แล้วก็พอเวลาที่มันมีโอกาสเข้ามาเนี่ยคุณจะสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นๆนะคะ